สวัสดีครับ ผมเกรทตี้ มีโชว์วันนี้จะมารีวิวตลาดนัดเทพลีลานะครับ
วันนี้เกตตี้จะมารีวิวร้านอะไรครับ
จะมารีวิวร้านนกน้อยแมลงทอดนะครับ
ผมแมลงทอดไปดูเลยครับ ดูชื่อร้านก่อนครับ
นกน้อยแมลงทอดนะครับ เบอร์โทร 0983761620 นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีขายแมลงอะไรบ้างครับ
มีจิ้งหรีดไข่นะคะ
จิ้งหรีดไข่
ค่ะ แล้วก็มีดักแด้หนอนไหมค่ะ
ดักแด้หนอนไหมครับ
ในรถด่วน
ค่ะ รถด่วนหนอนไม้ไผ่
อ๋อหนอนของไม้ไผ่นะครับ
ค่ะ แล้วก็มีจิ้งโก่งไข่ค่ะ จะตัวเล็กกว่าจิ้งโก่งธรรมชาติ ถ้าจิ้งโก่งธรรมชาติตัวมันจะใหญ่มาก
ครับ
อันนี้มันเป็นแบบของเลี้ยง
ครับ
แต่ไข่จะเยอะกว่า
ตัวนี้
อ๋อเลี้ยงนะครับ
อันนี้ตั๊กแตนนาค่ะ
แหละ
ตั๊กแตนนานะครับ
ค่ะ อันนี้เป็นสดิ้งสดิ้งคือจิ้งหรีดขาว
สดิ้งจิ้งหรีดขาวนะครับ
ค่ะ
ทุกอย่างเลี้ยงเลยใช่ไหมครับ
ที่ธรรมชาติจะมีตัวนี้ตัวเดียวค่ะ
อ๋อธรรมชาติตัวนี้ตัวเดียวนะครับ
จ้ะตัวนี้มันเป็นหนอนไม้ไผ่ เป็นของธรรมชาติเลย นอกนั้นเป็นของเลี้ยงหมด
แมลงชนิดไหนขายดีที่สุดครับ
ขายดีสุดจะเป็นตัวนี้ค่ะ ดักแด้
ดักแด้นะครับ
ค่ะอันนี้แบบสด อันนี้แบบไปทอดเองครึ่งโล75
อ๋อ
บาท
อันนี้สุกหรือยังครับ
ยังค่ะ อันนี้เอาลูกค้าไปทำเองได้
อ๋อเอาไปทำเองนะครับดักแด้สดครึ่งกิโล 75 บาทนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้คือทอดแล้ว
แต่ละอย่างทอดนานไหมครับ
น่าจะประมาณถ้าเป็นดักแด้ก็ประมาณไม่เกิน10 นาทีประมาณนี้ค่ะ
ครับ
อยู่ที่ว่าปริมาณของด้วยว่าเยอะหรือมาก
ช่วงวันจันทร์ถึงศุกร์ขายที่ไหนครับ
จันทร์ถึงศุกร์ วันจันทร์มีเซียค่ะ ถนนคนเดินเซียเดอะฮับรังสิตค่ะ วันพุธพฤหัสอยู่ ถนนคนเดินเมเจอร์รัชโยธินค่ะ แล้วก็ วันศุกร์ก็จะมีที่คอนโดลุมพินีรังสิตเสาร์อาทิตย์ก็มีที่นี่ค่ะ
ครับ เสาร์อาทิตย์ก็ขายที่นี่นะครับ
ค่ะ
แสดงว่าวันอังคารหยุดนะครับ
มีนัดเปิดท้ายปทุมด้วยนะคะ แยกกันสองสาขา
ครับ
พุธพฤหัส
ไม่มีวันหยุดเลยใช่ไหมครับ
มีวันอังคารวันเดียวค่ะ
อ๋อวันอังคารเหมือนที่เกตตี้พูดนะครับ
ใช่ค่ะ หยุดวันอังคารวันเดียว
คราวนี้อุดหนุนตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ชุดหนึ่งนะครับ
ค่ะ30 40 50
เอา30นะครับ
ค่ะ ซอสรสดีพริกไทยได้หมดเนาะ
ครับ
เค็มกลางนะคะ
ครับซอสอะไรครับ
เป็นซอสฝาเขียวค่ะ
อ๋อซอสฝาเขียวภูเขาทองนะครับซอสแบบนี้นะครับ
ภูเขาทองใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็มีใส่รสดี
รสดีนะครับ
โฆษณามาตลอดนะครับ
ค่ะแล้วก็พริกไทย
พริกไทยจันทร์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ รสในหม้อ
อ๋อปรุงรสนะครับ
ค่ะ เพราะว่าของที่อยู่บนนี้ยังไม่ได้ปรุงอะไรเลย
อ๋อ
เป็นทอดสด
เป็นแบบยังไม่ปรุงเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ต้องใส่เครื่องปรุงถึงจะอร่อยนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าบางคนก็จะกินแบบไม่ปรุงก็มี
อย่าลืมกดติดตามช่องเกตตี้ฟรีไซ
โอ้ยขอบคุณครับ เดี๋ยวติดตามนะครับ
และเกตตี้มีโชว์นะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
โอเคนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณที่ถ่ายทำนะครับ
ค่ะ ขอบคุณเช่นกัน
ขายดีๆรวยๆเฮงๆนะครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
นั่นไงเป็นอย่างนี้ไงพี่ได้พี่ไม่ได้ไง
อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเคนะครับ
กระทืบติดตามกระทืบติดตาม
ลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดติดตามเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ